ดวงD วาไรตี้
หกราศีนะครับที่ขอพรได้สมหวังเทพสั่งได้ดังนี้นะครับ ราศีที่หนึ่งนะครับได้แก่ราศีมังกรได้ไพ่ Fortune Teller วงล้อแห่งโชคนะครับเป็นไพ่ที่ค่อนข้างต้องใช้คำว่ามหาเฮงนับถึงขั้นจับเงินแสนเงินล้านและก็ต่อเนื่องยาวนานนะครับไปถึงอนาคตเป็นสิบปีนะครับราศีต่อไปนะครับได้แก่ราศีมีนได้ King of Pentacles แปลว่าดาวแห่งเศรษฐีมหาเศรษฐีเขาเรียกว่าดาวราชาโชคจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับและราศีที่สามนะครับได้แก่ ราศีเมถุนนะครับหรือเมถุนนะครับ Eight of Wands แปลว่าดวงชะตาพร้อมที่จะ ฟ้าเปิด ดวงเปิดนะครับและ สมบัติเปิดทำให้บุญเก่ากรรมเก่าบารมีเก่าทำอะไรก็ได้ดั่งใจนะครับและ เทพที่สั่งได้ให้ดั่งใจอีกก็คือเป็นราศีกรกฎนะครับได้ไพ่ Eight of Cups แปลว่าความสุขครบวงจรความสุขครบวงจรก็คืออะไรก็คือการงานการเงินความรักและโชคลาภนะครับนับต่อไปนะครับเป็นราศีตุลนะครับได้ไพ่สิบเหรียญแปลว่าเทพสั่งได้ดั่งใจได้คำว่าทรัพย์สินมรดกเงินทองนะครับกินไปชั่วลูกชั่วหลานก็ไม่มีวันหมดนะครับด้วยบุญบารมีเก่านะครับ ราศีสุดท้ายนะครับคือราศี ธนูนะครับได้ไพ่สี่คทาแปลว่าความอลังการนะครับที่เฉลิมฉลองเป็นความหมายของคำว่าสินเสมอกันทุกด้านและทุกรูปแบบไม่ว่าเชิงทางธุรกิจทางคู่รักทางครอบครัวและทางสังคมมีดวงอุปถัมภ์หนึ่งร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นฟันธงอีกครั้งหนึ่งนะครับ หกราศีนะครับที่ขอพรได้สมหวังเทพสั่งได้ก็คือมี ราศีมังกรนะครับ มี ราศีมินนะครับ มีราศีมิถุนนะครับหรือเมถุนนะครับ และมีราศี กรกฎ นะครับ แล้วก็มีราศี ตุลนะครับ สุดท้ายนะครับ ราศี ธนูครับโอเคจากผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนครับสวัสดีครับ